สวัสดีครับ ผมจักรกฤษนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องการทดลองที่ หก นะครับ เกี่ยวกับ อาร์เรย์ หนึ่งมิติ ซึ่งเป็นใบงานที่อาจารย์หยิบให้นะครับเป็นการที่อาจารย์สุ่มให้ มากันที่ใบงานแรกนะครับ การใช้ อาร์เรย์ หนึ่งมิตินะครับ ให้ศึกษาตัวแปร อาร์เรย์ การให้ค่าเริ่มต้น และการรับค่า แสดงค่าใน array จากโปรแกรมต่อไปนี้ ทำการ complete และ run บน single step ทำการดูค่าภายในตัวแปร array ด้วยคำสั่ง printf และสังเกตค่าของ price ศูนย์ถึงสอง นะครับ และบันทึกผลที่ได้ จากโปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมที่หนึ่ง โค้ดที่อาจารย์ให้มาก็คือโค้ดนี้ ใช่ไหมครับ ก็คือโค้ดนี้ แล้วให้นักศึกษาแก้นะครับ แก้ไขบรรทัดนี้ ก็คือบรรทัดนี้นะครับ และแก้ไขอีกอันนะครับ ก็คือตรงนี้ หลังจากนั้นรันโปรแกรมนะครับ อ่ะ ก็รันไปเลย ปึ๊บ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับ price ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคำถามนะครับ ในกรณีที่กำหนดค่าให้แต่ละกับ element ไม่ครบจะเกิดอะไรขึ้น ทำการเขียนโปรแกรมและ complete หลังจากที่รันไปแล้วนะครับ พบว่าค่าเริ่มต้นนะครับ ของตัวที่ สาม สี่ ห้า เป็นศูนย์นะครับ ก็คือค่าตัวนี้ สาม ตัวนี้นะครับ เป็นศูนย์ และ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ เป็นไปตามค่าที่เรากำหนดไว้นะครับก็คือ สาม ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ คำถามต่อไป ให้เปรียบเทียบการทำงานและวิธีการเขียนโปรแกรม หนึ่ง และ สอง นี่คือหน้าตาของโปรแกรมที่สองนะครับ ผมก็ได้ทำการเขียนในออนไลน์ จี ดี บี ไปแล้วนะครับ เมื่อกดรันปุ๊บ อ่า ก็จะต้องป้อนค่านะครับ ผมขอป้อนค่าเดิมเลยนะครับเหมือนกับข้อแรกนะครับ บรรทัดที่เพิ่มขึ้นมานะครับ คือ input price ก็คือข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างโปรแกรมที่หนึ่งและโปรแกรมที่สอง อ่ะและนี่มาดูคำถามนะครับ คำถามนี้คือเปรียบเทียบ ผลการทำงานของโปรแกรมและวิธีการเขียน ของโปรแกรมหนึ่งและสองนะครับ โปรแกรมที่หนึ่งเนี่ย จะต้องระบุตัวแปรนะครับ ก็คือบรรทัดนี้นะครับ อยากได้กี่บรรทัดนะครับ ก็ประกาศไป และอยากได้ ตัวเลขอะไร ในบรรทัดที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็เขียนไปนะครับ โปรแกรมเนี่ย มันก็จะแสดงผลนะครับ ตามค่าที่เราป้อนไว้ สมมุติว่าผมป้อน เพิ่มไปอีกตัวนะครับ อ่า เห็นไหมครับ จากค่าที่เป็นศูนย์อยู่เมื่อกี้นะครับ ตอนนี้กลายมาเป็นสี่สิบแล้ว นี่คือโปรแกรมที่หนึ่งนะครับ และถามว่าต่างกับโปรแกรมที่สองยังไง โปรแกรมที่สองของเราเนี่ย สามารถระบุค่า input ได้นะครับ ว่าเราจะใส่เป็นตัวเลขอะไรเท่าไหร่ ทำให้เมื่อกด complete แล้วเนี่ย จะแสดงผลแค่สามตัวนะครับ ตามที่กำหนดไว้ในบรรทัดนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้แสดง สี่ ห้า หก ตัว เราก็แค่เปลี่ยนบรรทัดนี้นะครับ บรรทัดนี้ บรรทัดนี้ ส่วนอีกสามตัวที่ไม่ได้กำหนดไว้ ก็จะแสดงค่าเป็นศูนย์นะครับ คำถามต่อไปนะครับ โปรแกรมที่สองมีข้อดีกว่าโปรแกรมที่หนึ่งยังไงนะครับ โปรแกรมที่สองเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่า ไม่ต้องกำหนดค่าตัวแปรนะครับ ก็คือค่าตัวแปรเนี่ยเราสามารถป้อนค่าได้เลย ไม่ต้องกำหนด ไม่ต้องประกาศตัวแปรใดๆนะครับ เมื่อเรา กด complete เนี่ย โปรแกรมจะขึ้นให้ป้อนค่านะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วเราก็ใส่ค่าที่เราอยากได้นะครับ แล้วก็ มันก็จะแสดงออกมานะครับ ต่างกับโปรแกรมที่หนึ่ง คือเราต้องประกาศเข้าไปนะครับ ไม่สามารถป้อนค่าได้ ครับผม อ่าสำหรับโปรแกรมต่อไปนะครับ โค้ดที่อาจารย์ให้มาก็ตามนี้เลยนะครับ ให้ทดลองป้อนข้อมูล สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ และ หาผลลัพธ์ที่ได้จากการรันโปรแกรมพร้อมศึกษานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาป้อนค่าเลยนะครับ นี่นะครับ ผลการรันก็ the average is สามสิบจุดศูนย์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 นะครับ คำถามนะครับ การเข้าถึงข้อมูลของ array สามารถทำได้อย่างไร การให้ array นะครับ มาเติมนะครับ ก็คือเมื่อกี้ที่เราเติมไป เมื่อเราป้อนค่าเข้าไปนะครับ จนครบตามจำนวนที่ตัวแปรกำหนดไว้ ข้อมูลทั้งหมดที่ป้อนเข้าไปนะครับ จะถูกนำไปเก็บไว้ในตัวแปร temp ก็คือตัวแปรนี้นะครับ จากนั้นนะครับ จะถูกนำไปบวกกับค่า total เริ่มต้นนะครับ มันจะวนบวกกันนะครับ จนครบลูป แล้วก็จะคำนวณออกมาได้เป็นตัวแปร total นะครับ และนำไปใช้ต่อ ค่าที่เราป้อนไปและนี่คือค่าที่ได้นะครับ คำถามต่อไปนะครับ Loop for มีประโยชน์ต่อการเข้าถึงข้อมูลประเภท array อย่างไรนะครับ ก็คือบรรทัดของ for เนี่ย ก็คือบรรทัดนี้นะครับ ชุดนี้กับทำให้รับค่าของ array นะครับ หรือนำจำนวนข้อมูลของค่า ที่เราป้อนไปนะครับ กี่ค่าก็แล้วแต่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนำข้อมูลที่ได้ทั้งหมดนะครับ ไปคำนวณ โดยที่ไม่ต้องรับค่าใหม่หลาย ๆ รอบนะครับ โปรแกรมต่อไปนะครับ โปรแกรมที่สี่ อาจารย์ให้ศึกษาโค้ดนี้นะครับ ก็นำมาเขียนใน Online จี ดี บี ผลลัพธ์ก็ได้ตามนี้นะครับ หลังจากที่ศึกษาเสร็จนะครับคำถามหลังการทดลอง จงเขียนโปรแกรมค่าคะแนนของนักศึกษา สิบ คน เพื่อหาผลรวมโดยสร้างฟังก์ชันที่ชื่อ sum ทำการทดลองหาคะแนนโดยส่ง array ที่เก็บคะแนนเด็กทั้ง สิบ คน ไว้ไปให้กับฟังก์ชัน sum นะครับ โปรแกรมที่เขียนได้ก็คือโปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมนี้นะครับ ผมจะอธิบายโค้ดก่อนนะครับ บรรทัดนี้นะครับ สร้าง array แบบ float นะครับ ขนาด สิบ ช่องสำหรับเก็บคะแนนของนักเรียนนะครับ สิบ คน แล้วก็ประกาศตัวแปร n นะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง loop นะครับ ใช้ for printf ตรงนี้ให้แสดงให้กรอกคะแนนของนักเรียนแต่ละคนนะครับ สแกน เปอร์เซ็นต์ f ตรงนี้ เปอร์เซ็นต์ f นี้นะครับ เป็นชนิดของ float แล้วก็นำคะแนนที่ได้รับมานะครับ บวกสะสมในตัวแปร sum นะครับ ตัว printf ตัวนี้ ให้แสดงผลรวมคะแนนนะครับของนักเรียน สิบ คน แล้วก็เปอร์เซ็นต์จุดสอง f นี้ให้แสดงเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ ไปจะเป็นการรันโปรแกรมให้ดูนะครับ นี่คือผมใส่สมมุตินะครับว่าเด็กแต่ละคนได้คะแนนกี่คนนะครับ โดยมีเด็กทั้งหมด สิบ คนนะครับ Total point of student นี่คือคะแนนเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยของแต่ละคน ก็คือ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ก็นำโปรแกรมนี้มาต่อในนี้เลย ต่อไปนะครับ จงเขียนโปรแกรมตรวจสอบหาค่าต่ำสุดและสูงสุด จากการรับค่าของผู้ใช้จำนวน สิบ คน และแสดงว่าค่าใดเป็นค่าต่ำสุดและค่าสูงสุด ก็คือแสดง max กับ min นะครับ โค้ดที่เขียนมาก็คือโค้ดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายโค้ดให้ฟังนะครับ float a วงเล็บ สิบ นี่คือประกาศตัวแปร float นะครับ สิบ ตัวเลขนะครับ แล้วก็ตัวแปร max ตัวแปร min ตัวแปร n นะครับ ชุดนี้จะเป็นคำสั่งวนลูปนะครับ เหมือนกับโค้ดที่แล้วเลย รับค่า สิบ ครั้งนะครับ จากนั้นเก็บไว้ใน a นะครับ นี่เป็นการกำหนดค่าเริ่มต้นของ max ใน array นะครับ เป็น max ตัวแรกใน array ชุดนี้เป็นคำสั่งตรวจหาค่าที่มากที่สุดนะครับ ถ้ามากที่สุด max a เท่ากับ n นะครับ อันนี้ก็เป็นคำสั่งตรวจหาค่าที่ต่ำที่สุดนะครับ ชุดนี้ แล้วก็มาแสดงนะครับ เป็นทศนิยมสองตำแหน่งเหมือนกัน ค่า max ค่า min นะครับ เดี๋ยวจะมารันให้ดูนะครับ มันก็จะสุ่มตัวเลขเหมือนกันนะครับ อ่า นี่นะครับ มินนี่คือค่าคะแนนต่ำสุดนะครับ ก็คือค่าคนนี้ คะแนนแม็กก็คือ เก้า คะแนนนะครับ ก็นำมาต่อไปนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ จงเขียนโปรแกรมรับข้อมูลสตริง และตรวจสอบว่ามีตัวอักษร A อยู่ในสตริงนั้นหรือไม่ ถ้ามีให้บอกตำแหน่งตัวอักษร A นะครับ ว่าอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ โปรแกรมที่เขียนได้ก็คือโปรแกรมนี้นะครับ ใช้เชียร์นะครับ โปรแกรมนี้ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ บรรทัดนี้นะครับ สร้าง array เชียร์สำหรับเก็บข้อมูลนะครับ ก็คือ แล้วก็ประกาศตัวแปร n นะครับ คำตอบ เก็บจำนวนที่นับได้นะครับ ไม่ให้แสดงข้อมูลพิมพ์ string นะครับ enter string จะมาแสดงด้านล่าง แล้วก็เก็บค่า percent s นะครับ คำสั่ง for ใช้วน loop นะครับ วน loop ตามความยาวของ string นะครับ คำสั่ง if นะครับ ถ้า ตัวอักษร ตำแหน่ง a นับเป็น ให้เพิ่มค่า ans นะครับ และพิมพ์ข้อความว่า เจอ ans แล้ว ถ้าสมมุติว่ามันเจอ a แล้วมันจะพิมพ์ขึ้นอย่างนี้นะครับ yes a ans เจอคำตอบ a แล้ว ถ้าไม่ใช่ ก็คือคำสั่ง else นะครับ ก็ยังเพิ่มค่า ans เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามารันดูนะครับ นี่จะสุ่มตัวเลขนะครับ แล้วก็ใส่ a ไปตัวหนึ่ง a ของเราจะอยู่ตำแหน่งที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อ่า มันก็จะบอกว่าเจอ a อยู่ในตำแหน่งที่ ห้า นะครับ ถ้าสมมุติว่า a อยู่ลำดับแรกเลย ปุ๊บ อ่า มันก็จะบอกว่า a yes a คือคำตอบอยู่ที่หนึ่งนะครับ ก็คือลำดับที่หนึ่ง เสร็จแล้วก็ นำมาตอบได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ ขอบคุณนะครับ